ผมไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มีชื่อเสียงขนาดไหน แต่ว่าเมื่อวันก่อนคือเพื่อนของผมได้แนะนำเกมเกมนี้เข้ามา ผมก็เลยได้ลองเข้าไปค้นหาดูนะครับ และนี่คือสิ่งที่พบ นี่มัน Sekiro ที่บ้าน และด้วยเหตุนี้ก็ตามที่เห็นแล้วครับ เราจะมาเล่นเกมนี้กัน เมื่อเราเข้าเกมมาก็จะมีบทฝึกสอนให้เรานิดหน่อยนะครับ คือต้องเกริ่นไว้ก่อนอย่างนี้ว่าผมไม่เคยเล่นเกม Sekiro หรือเกมแนว Souls มาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝีมือของผมมันก็จะ กากมาก แล้วตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้วประมาณ 2-3 ด่านหรือเปล่า ก็โอเคเดี๋ยวผมขอมาเล่นด่านนี้แล้วกัน มาแล้วว่าผู้พิทักษ์แห่งหมอกเหรอ อย่างเงี้ยต้องโดนนะ เราก็มี step ของเราอยู่นะครับ บล็อก <laughs> ไม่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  เป็นไงกันได้ โอ้ย โอ้ย มาอุ้ย โอ้ <laughs> อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้มันคือ Sekiro ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งที มาเจอกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้เวลาสวน โอ้ยเกรดเต็ม เกรดเต็ม เฮ้ย หลบได้ไงอะ <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> มารอบนี้คือเอาจริงแล้วนะ เออ ให้ยา ให้ยา กินยาแบบ เอ้ย มาอะไรอย่างงี้ โอ้ย ชีวิตสอง เย้ย มา <laughs> กดผิดนะเมื่อกี้ โอ้ โอเคด่านเมื่อกี้อาจจะยากไปเดี๋ยวผมลองมาด่านนี้ดูสิ โอ้นี่บอสหรือเปล่า มีสองดาบด้วยอ๋อ ตอนนี้นี่ถ้าจะบล็อกยาวๆไม่ได้ อ๋อ กินยา <laughs> ฟัน โอเค ได้อยู่ โอ้ reload แป๊บ reload แป๊บ อุ้ย อยู่ดีก็ปล่อยท่าใหญ่ โอ้โอ้โอ้ <laughs> มันเข้าเนื้อ มันเข้าเนื้อทุกอันเลยวะ ไปแล้วหนึ่ง ยังไม่จบ อุ้ยท่าใหญ่ โอ้ โอ้โอ้อุ้ย มาเปลี่ยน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 โห ตีหนักมากเลยอะ สวนสวนสวน อู้อู้ อู้โอเค ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป โอ้ยตายเลย เฮ้ย เอาดีรอบนี้เอาดีเฮ้ยมาวะเหลืออีกหลอดนึงเหลืออีกหลอดนึง <laughs> เฮ้ยโอ้ เอาดี ได้เหมือนกันหรือเปล่า มาฟาดฟาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง ผมว่าได้ตัวเนี้ย ผมว่าได้ <laughs> เคาน์เตอร์ กันมีอะไรอีกไหม อุ้ย อ๋อ สวนแล้วกัน โอ้ <laughs> ไม่เคยจะทันเลยท่านี้เฮ้ย มา ยังไง โอ้ รอบนี้ได้ไง โอ้ <laughs> เหลืออีกหนึ่งชีวิต อันนี้ต้องกระโดดอันนี้ต้อง <laughs> สลับกันหมดแล้ว โอเค <laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้ ไปเลย เอออ๋อ โอ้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  โอเค <laughs> เราต้องบริหารหลอด structure ดีๆแล้ววะ โอเค ถ้านี่เหมือนต้องกระโดดนะ เย้ย ก็เนื่องจากเกมนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาสู้นานนะครับ หรือจริงๆอาจจะไม่นานก็ได้นะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าใครที่มีฝีมือเก่งกาจกับผมนะครับ ก็สามารถมาลองได้ในเกมนี้นะครับ ไม่มีลิงก์เกมแล้วก็ไม่มีชื่อเกมบอกทั้งนั้นไปหาเอาเอง